บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
คุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมชื่นชอบข้าวไก่อบคลั่งไคล้เมนูเป็ดพะโล้หรือว่าอยากจะรับประทานข้าวต้มปลารอบดึกนะคะวันนี้น้องเจนนี่ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะเพราะเธอจะพาไปชิมเมนูเด็ดของร้านดังย่านพัฒนาการ หกสิบเอ็ด กับชัยเฮงเป็ดพะโล้ข้าวต้มปลาค่ะเมนูทั้งหมดที่ว่ามาจะน่ารับประทานขนาดไหนไปชมกันได้เลยนะคะในช่วง World of Food by ภูเขาทองค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
Grab somebody sexy, tell 'em hey, give me everything.
สวัสดีคุณผู้ชมและพี่คาร่านะคะแหมเช้าวันอังคารช่วงสิ้นเดือนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนนี่เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาตามหาร้านอาหารเอาไว้ต้อนรับวันเงินเดือนออกกันหน่อยดีกว่าค่ะกับร้านนี้เลยร้านชัยเฮงเป็ดพะโล้ข้าวต้มปลาค่ะซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยพัฒนาการหกสิบเอ็ดค่ะพอเลี้ยวเข้ามาประมาณร้อยเมตรก็อยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือแล้วค่ะซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้นะคะมีให้บริการทั้งอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นด้วยค่ะแต่เอ๊ะร้านนี้จะมีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างเดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ นี่แน่ๆเลยสวัสดีค่ะเฮียชัย
อ่าสวัสดีครับผม
เปิดมานานหรือยังคะ
เอ่อเปิดมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งตอนนี้ก็สิบสี่ปีแล้ว
ที่นี่เนี่ยมีเปิดให้บริการสองรอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือมีรอบไหนยังไงบ้างนะคะ
ก็รอบรอบช่วงเช้านะฮะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะฮะแล้วก็เป็ดพะโล้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูหลัก
ค่ะค่ะ
รอบเย็นก็จะมีข้าวต้มปลาช่วงตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งเมนูแนะนำที่นี่ก็ก็เป็นเป็ดพะโล้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ค่ะ ค่ะ
และอีกเมนูอีกเมนูหนึ่งก็เป็นข้าวไก่อบครับ
สองเมนูนี้ค่ะมีความพิเศษยังไงเอ่ย
อ๋อ คือทั้งสองเมนูเนี้เราทำมานานและมีชื่อเสียงมานานแล้วนะฮะเคล็ดลับของเราก็มีซอสหอยนางรมใส่เข้าไปของภูเขาทองนะฮะเป็ดพะโล้นี่ใช้เวลาต้มก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะโห
ส่วนไก่อบก็เหมือนกันนะฮะก็จะ อบเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
พอเจนนี่ทราบที่มาที่ไปแบบนี้แล้วแล้วก็โอ้โหเฮียชัยค่ะแบบว่าสักเมนูสองเมนูให้เจนนี่ชิมไหมคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเจนนี่ไปลงมือทำเมนูเป็ดพะโล้แล้วก็ไก่อบกันเลยดีกว่าค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากอะไรดีคะเฮียชัย
ได้เลยครับ ทำก๋วยเตี๋ยวเลยไหมฮะ
แม้ขอแค่เมนูเดียวแต่เฮียชัยใจดีจัดให้น้องเจนนี่ถึง สาม เมนูเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น เป็ดพะโล้และข้าวไก่อบ ซึ่งแต่ละเมนูนั้นก็ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำย่อยน้องเจนนี่ จนกระเพาะอาหารเริ่มทำงานแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉาไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปชิมก่อนได้ไหมคะแบบว่าท้องไส้ปั่นปวดแล้วว่าค่ะเฮียชัย
เชิญเลยครับผมครับเดี๋ยวทานให้เต็มที่เลยครับ
คุณผู้ชมค่ะกันตามจะนี่มาเลยค่ะ รู้สึกมันหายหายไปยังไงก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวนับก่อน อุ้ยไม่ได้นะพี่เรื่องกินของเรื่องใหญ่ของหนูนะ
และเพื่อขอบคุณร้านชัยเฮงเป็ดพะโล้ข้าวต้มปลาที่ใจดีให้ทีมงานมาถ่ายทำพร้อมชิมเมนูอร่อยๆแบบนี้ ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ก็ขอมอบป้ายการันตีความอร่อย พร้อมผลิตภัณฑ์ตาภูเขาทอง ไว้ให้ทางร้านปรุงเมนูให้ลูกค้าต่อไปค่ะ
ร้านชัยเฮงเป็ดพะโล้นะครับเป็นลูกค้าเก่าแก่ของบริษัทนะครับทางร้านได้เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับทางร้านได้ไว้วางใจใช้ผลิตภัณฑ์ตาภูเขาทองนะครับโดยเฉพาะตัวเป็ดพะโล้เนี่ยนะครับเมนูเด็ดของทางร้านนะฮะเคล็ดลับก็คือใช้ตัวซอสหอยนางรมนะครับฉะนั้นเองตัวเป็ดจะไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับขอทุกท่านลองมาลองชิมได้ในความอร่อยของทางร้านนะครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เจนนี่ก็พบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมหนึ่งไลค์หนึ่งอิ่มกับภูเขาทองค่ะเมื่อกี้แอบเห็นค่ะว่าเข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งไลค์หนึ่งอิ่มกับภูเขาทองแล้วใช่ไหมคะและวันนี้รับประทานเมนูอะไรบ้างคะ
อย่างครับข้าวหน้าเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
ถ้าร่วมกิจกรรมแบบนี้รับไปเลยค่ะหนึ่งอิ่มฟรีจากภูเขาทองค่ะ เห็นป้ายหนึ่งไลค์หนึ่งอิ่มแบบนี้แล้วแล้วก็เข้าไปกดไลค์แฟนเพจไทยเทพรสรับไปเลยค่ะหนึ่งอิ่มฟรีจากภูเขาทองค่ะ
Cause
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้เจนนี่ก็โอ้โหอิ่มมากเลยค่ะแหมสิ้นเดือนที่กะว่าจะแบบว่าใช้เงินสักหน่อยแต่ว่าวันนี้ค่ะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่านี่เลยกับกิจกรรมหนึ่งไลค์หนึ่งอิ่มกับภูเขาทองนั่นเองถ้าคุณผู้ชมนะคะท่านไหนบอกว่าอยากจะแวะมาทานเป็ดพะโล้หรือว่าข้าวต้มปลาหรือว่าจะเป็นข้าวไก่อบก็ตามเจนนี่แนะนำกับร้านนี้เลยค่ะร้านชัยเฮงเป็ดพะโล้ข้าวต้มปลาขอบอกว่าไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเจนนี่ในช่วง World of Food by ภูเขาทองก็หมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Control, ain't got to practice, use a pro. All types of magic, lose the clothes. Got a body like this, your
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า